แล้วพ่อให้วัวกินไม่ได้ให้หนูกินลูก เอาให้วัว เอ้ยเอาให้แกะกินโอ้บัว เอาให้แกะกินลูกให้แกะกิน เอาให้แกะกิน
แบะ ไปนี่หน่อย แบะ
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนูจะพามาดู อัปเดตนะคะ รัก ณ สวนผึ้งรีสอร์ทนะคะ ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนี่เองนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ก็จะมาอัปเดตกันนะคะ หลายคนอาจจะเคยมาแล้วนะคะหรือหลายคนอาจจะยังไม่เคยมาอัปเดตเลยค่ะ ก็คือเดือนนี้เดือนตุลาเพิ่งไปมาเมื่ออาทิตย์นี้แล้วนี่เองนะคะ เดือนตุลา 2566 นะจ๊ะ นี่จะทางเดินเข้ามาทางเดินเข้ามา ขับรถเข้ามานะคะ 32 นาทีค่ะ จากอำเภอสวนผึ้งนะคะ ก็ 26 กิโลประมาณนั้นจ้ะ นี่คือจุดเช็คอินนะคะ ก็คือที่เป็นตึกตรงนี้เลยสีดำๆนี่จ้า รัก ณ สวนผึ้ง ก่อนจะไปเช็คอินนี่จะมาดูน้องแกะเราก่อนนะคะ มีอยู่ 4-5 ตัวนะคะ น้องน่ารักมาก คือน้องคงจะชินกับคนนั่นแหละ
อุ๊ย ตกใจเหรอลูกไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
ก็เลยแบบ งงๆหน่อย
ยี่ขอจับหน่อย โอ้ สนใจน้องหมา
บรรยากาศก็คือรอบๆค่ะคือดีมากเลย ข้างหน้าเนี่ยก็คือจะมีหมอกอยู่นะคะ แต่ว่าตอนที่ถ่ายตอนเนี้ยรู้สึกว่าจะสายมาหน่อยและน่าจะ 10 โมง 11 โมงแล้วค่ะ หมอกก็เลยเริ่มจาง นี่คือทาง เข้ามาในรีสอร์ทนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีจุดให้เล่นนะคะ ก็คือให้เล่นเชือก เลื่อนสไลด์ลงมาเนี่ยค่ะ เห็นน้องๆเนี่ยมานั่งมาเล่นกันอยู่นะคะ เนี่ยไว้ครั้งหน้านะคะ จะพาณภพลูกน้อยของดิฉันเองเนี่ยมาเล่นดูบ้างนะคะ บรรยากาศภายในรีสอร์ทเนี่ยร่มรื่นนะคะ เดือนที่มาเนี่ยก็คือตุลาก็คือเพิ่งมาเนี่ยนะคะ ฝนก็มีฝนตกด้วยนะคะ คืนหนึ่งคือแบบเขียวขจี อากาศเย็นสดชื่นมาก ตื่นเช้ามา ตรงนี้ค่ะก็มีสไลเดอร์นะคะ เป็นที่ปีนป่ายเชือกนะคะ เหมาะสำหรับมาพาน้องๆมาปีนป่ายมาเล่นมากเลยค่ะ ลูกชายดิฉันเนี่ยก็เพิ่งขวบกว่านะคะ ก็เดี๋ยวให้โตกว่านี้หน่อยเนาะจะพามาเล่นให้จุใจไปเลย ตรงนี้ค่ะก็เป็น ให้เป็นที่ที่แบบว่า ให้เด็กๆมาเล่นอีกแล้ว แต่ผู้ใหญ่ก็มาเล่นได้นะคะ ตอนต้นคลิปก็จะมีครอบครัวฝรั่งอยู่เนาะมาปั่นเล่นน้องๆน่ารัก ปั่นเล่นสนุกสนานเชียว เนี่ยค่ะตรงวิวตรงเนี้ยเขียวมากแล้วแบบสดชื่นจริงๆค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอาคารตรงที่มาทาน breakfast check in นะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นห้องน่าจะเป็นห้อง standard นี่จ้ะ คือจุดแบบดี ตรงนี้คือแบบเป็นจุดที่ดิฉันกับลูกดิฉันเนี่ยมาสิงอยู่ตรงนี้ <laughs> มาแบบ ใช้คุ้มตรงนี้เลยค่ะ ใช้คุ้มบอกเลย คือแบบเป็นสระ ว่ายน้ำเด็กที่มีตรงเนี้ยให้น้องไปเล่นได้ แล้วก็ โซนตรงนั้น เนี่ยค่ะ คือดีมาก แล้วก็ถ่ายวิวตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก ตรงนี้มี shower นะคะ ให้ล้างตัว คือแบบ วิวแบบสวยตรงเนี้ยชอบค่ะ ถ่ายรูปมาสวย อันนี้เราก็จะ พาเข้าไปดูข้างในรีสอร์ทกันนะคะ เดินลึกเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
เอาละเราจะลอดซุ้มตรงรักนะสวนผึ้งตรงนี้นะจ๊ะเฮ้ยถ้ามาตอนหน้าหนาวนี่คงจะฟินน่าดูค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ1ก้าวข้ามเข้าไป2ก้าว โอ้ เขียวขจี คือดีมากนะคะ อากาศก็ดีดีแบบสุดๆไปเลย ชอบตรงที่แบบมีชิงช้าหลายที่มากหลายจุดนะคะ
อันนี้ก็จะพาไป ดูห้องนะคะ ห้องต่างๆนะคะ เมื่อกี้ตรงห้องนู้นที่เคยแจ้งตอนแรกอะตรงที่เป็นห้อง standard นะคะ ข้างในเขาก็จะมี ตึกที่เราพักกันนะคะ อยู่2ตึก ตึกที่เราพักเป็นตึกสีเหลืองกับตึกสีส้มนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านวิลล่าเป็นหลังๆนะคะ อันนี้ก็จะมีความเป็นส่วนตัวหน่อย ข้างบนเนี่ยก็มี ดาดฟ้าให้กินแบบปิ้งย่างจิ้มจุ่มได้นะคะ ความจริงบ้านเราก็มีตรงที่เราพักก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ รวมอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบใครมา คือมีน่าจะ4ห้องมั้งหลังตึกนั้นนะคะ ก็คือแบบแต่ถ้าเป็นพักอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีความเป็นส่วนตัวหน่อยนะคะ นี้ก็จะเป็นตรงบริเวณข้างในรีสอร์ทนะคะ เมื่อกี้ที่ไปถ่ายรูปตรงนั้น นี้อาจจะก็จะให้ดูโซนที่พักของเขาอะนะคะ อัปเดตกันหน่อยนะคะ ถ้าเป็นจากที่ดู ที่รีวิวมานะคะ ที่เห็นคนอื่นรีวิวก่อนที่เราจะมาเราก็ หาข้อมูลเหมือนกันนะคะ จะแบบต้นไม้มันยังไม่โตขนาดนี้ มันจะแบบโล่งๆหน่อยนะ มันจะแบบ เห็นวิวกว้างๆ แต่นี้ก็คือต้นไม้ก็โตขึ้นมาเยอะแล้วอะนะคะ ก็ได้ความร่มรื่นไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันนะคะ ก็คือตรงสระว่ายน้ำเด็กนะคะ ที่มีเครื่องเล่นด้วยจ้ะ
อุ้ยท้องฟ้าสวยนะคุณลองดู สวย สวย สวัสดียามเช้านะคะทุกคน และก็ห้องก็จะรกๆนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศหมอกตอนเช้า คือชอบห้องเขามากเลยนะ ห้องแบบสวย สวยจึ้งมาก นี่ก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยนะคะ ตรงวิวหน้าต่างแบบนี้ อันนี้เป็นที่นั่งเล่นตรงนี้ ก็มองออกไปอย่างนี้นะคะ นภพ ลูกชายแสนสนของดิฉันนภพอย่าเล่นขยะไม่เอา no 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 เก็บเก็บปิดปิด ไม่เอาลูกไม่เอา no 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 โอ้ย ไปเอาขยะเอาเก็บใส่ถัง เร็วเก็บใส่ถัง เก่งมากอ่ะคราวนี้ ปิดฝาแล้วไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะนู่นน้องพบเดินไปตรงนู้นให้มีสิ ทุกคนเห็นหมอกไหมคะ โน่นสวยมากๆเลย เมื่อคืนเนี่ยฝนตกคิดไปแล้วว่าตื่นเช้ามาต้องมีหมอกแน่นอน บรรยากาศตอนเช้าในรีสอร์ทนะคะก็จะประมาณนี้ มีสระว่ายน้ำใกล้ๆน้ำ โมโหแล้วเนี่ย หิวไปกินข้าวไปหิว มาถ่ายตรงเนี้ยสวย นี่
ต้องขออภัยสำหรับหน้าสดของดิฉันด้วยนะคะทุกคน หน้าสดจริงๆ สดกว่านี้ก็ปลาทูแล้วจ้า ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะพามาทานอาหารเช้ากันนะจ๊ะ นี่จะเดินเข้ามานะคะ จุดทานอาหารเช้าเนี่ยก็จะเป็นจุดเดียวกับที่เราเช็คอินนั่นเองนะคะ ก็ตรงนี้นะคะเราก็ เดินผ่านมายื่นคูปองให้กับพนักงานได้เลยนะจ๊ะ คูปองที่เราจะได้ตอนเช็คอินนั่นแหละค่ะ เขาจะมีคูปองอันเล็กๆให้ในนั้นก็รู้สึกจะมี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์มีทั้งน้ำผลไม้น้ำส้มนะคะ มีชากาแฟ มีขนมปัง เดี๋ยวดูนี่ยังจะให้คิว มีขนมปังที่ขึ้น แล้วก็นี่จะมีก๋วยจั๊บยวน มีข้าวต้มนะคะ มีไข่ข้น มีไข่กระทะ มีอะไร เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับราคาที่จ่ายมาถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วกินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ คือเติมได้ไม่อั้นเลย คือใคร request อะไรนี่จ้ะน้องพนักงานก็แบบโอ้บริการ5ดาวมากแบบสุดฤทธิ์คือ น้องน่ารักนะคะทุกคนคือพนักงานบริการดีจริงๆค่ะยอมรับเลยตั้งแต่วันที่เช็คอินจนเช็คเอาท์เลยนะคะ
ขอถ่ายหน่อย
น่ารักสุดๆเลยคือประทับใจตรงนี้จริงๆค่ะ ขออนุญาตน้องแล้วนะคะว่าขอถ่ายหน่อยนะคะเพราะอาจจะโดนหน้าน้องนิดนึง
ว่าไง หืม ไม่ลูก โอ้ฝนกำลังจะมาอีกแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะข้างบนก็แบบว่ามีให้ที่ให้ปิ้งย่างได้ นี่จ้า มีจิ้มจุ่มหมูกระทะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะมันจะมีจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มนะคะ วิวคือดีมากจริงๆนะคุณผู้ชม ท่านผู้ชมอุ้ยฉันชอบตรงนั้นมาก ขอซูมนิดนึง นี่เราชอบความแบบ เนี่ยเคยไปเชียงดาวครั้งหนึ่งอะแล้วแบบติดใจมากคือความเขียวความหมอกความแบบ ละมุนละไมเนี่ย นี่นะคะมันก็จะครึ้มๆบรรยากาศดีทีเดียวเลยแหละ ชอบนะคะ อ๋อเราว่าเสียงเพลงมาจากไหนก็คือจากสวนน้ำนะคะทุกคนเห็นตรงนู้นไหมคะตรงนู้นนะคะก็คือ ติดกับสวนน้ำนะคะ
มือยังไงฟ้าบอกให้กินข้าว มืออยู่ในน้ำไม่ได้ตีบนน้ำมืออยู่ในน้ำใจปกติอย่าให้มันเหมือนกบเกาะ ไม่ตีมืออีกแล้วนั่น ตีมือทำไม
เอาว่ายน้ำว่ายน้ำ เอาว่ายน้ำว่ายน้ำ
ข้าว
นี่ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำสระผู้ใหญ่นะคะอีกสระหนึ่ง บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เมื่อเช้าตอนที่มาไหว้นี่ก็จะมีแมงปอนะคะ บินไปบินมาน่ารัก นี่จ้า มีสระเด็กตรงนี้ มี shower ตรงนี้นะคะ ให้ล้างตัว นี่อันนี้ต้นอันนี้มันคือต้นอะไร มันเหมือนเงาะอะค่ะ แต่มันไม่ใช่เงาะ เงาะป่าเหรอ ใครรู้เม้นบอกทีนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้ามาหน้าหนาวนี่คือฟินน่าดู ตรงนู้นนะคะก็คือห้องพักของเรานั่นดิฉัน <laughs> นั่นสามีดิฉันเองค่ะ <laughs> ห้องพักของเรานะคะ ซูมนิดนึง โอเค แล้วเดี๋ยว จะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเช็คเอาท์กัน บรรยากาศภายในรีสอร์ทร่มรื่นมากเลยนะคะ คะแนนเต็ม10ให้ไปเลย9จริง ที่ยังขาดอีก1คะแนนเพราะว่ารู้สึกว่ามันทึบไปหน่อยนะคะ มัน ป่าเขาเรียกอะไร ต้นไม้มันโตขึ้นนะคะ ถ้าดูจากรีวิวแรกๆเนี่ยมันจะโล่งกว่านี้ แต่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วไงเข้าใจ โอเคค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้นะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้านะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่านุชจะพาไปไหน ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ